โย่ว่าไงวัยรุ่น All New ฉลามบกแต่งซิ่งเบิ้ลตัดสับระเบิดปี สองพันยี่สิบ เลยครับพี่น้อง ออกรถศูนย์บาทกับค่างวดผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ชมวัยรุ่นนะพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับนะไอ้รีวิวไปหลายคันแล้วส่วนมากจะมีแต่เดิมๆเมื่อนี้จัดแบบแต่งให้เป็นนะเป็นไงวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูกันนะแม็กเวลยางไม้ซีเซนนะกระจกน้อยๆมองไม่ค่อยเห็นทางครับพี่น้อง
แต่งแต่งทำไม
นะ <laughs> ฮะ
แต่งทำไม
ก็บ่รู้ <laughs> ก็มักกันจังเลยแล้วก็ใส่แล้วก็ไม่ค่อยเห็นทางนะก็ลงข้างทางอยู่เรื่อยนะ <laughs> จอดงานวัดก็หายนะเออ
หายทั้งเบ้าทั้งแป้น
นี่แหละ <laughs> นะถนนลื่นก็ลงข้างทางอยู่เรื่อย นะเลขไม้สองหมื่นโลเกียร์หกสปีดวิทยุเดิมวัดบูทไทเทเนียมผ่าหลังคาไม่ถอดไม่แกะ โอ้โห รั่น remap กองนะ remap กองหลักมาแล้วจ้ะคันนี้
ไอ้ครับไอ้ไอ้รถรถไอ้ตดแตกครับ
เมื่อกี้นี่เกือบเกือบไปข้างตรงคันเร่ง
ปัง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 มาเลยครับ
โอ้ โอ้อย่าซื้อใส่ได้เกือบเสีย เสื้อมันขับอยืนมาตายจะบอก ไอ้แต่ได้เห็นมาเกือบมันไปข้างอยู่แง่มันข้ามคันเร่งเนี่ยโอ้ย ดึงเกือบบอกมาทัน
สมมติว่าไปเห็นหน้าไอ้เสมแล้ว
โอ้ทำไมทำไมกูขับอยู่กลางถนนแล้วเห็นหน้าไอ้แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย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  นะเบิ่งดู โอ้ยแห้งเด้อนะ อ้าวจบศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ผ่อนเจ็ดพันปีแรกนะป๊าด
ปีปีต่อไปปล่อยยศมาครับ
ปีต่อไปก็ผ่อนราคาเต็มปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไอ้เสียให้โอเคไหม
อ๋อ โอ้คือดีแท้
โอ้โหปฏิโทปฏิถังกระมังคุแตกนะอย่างน้อยก็ให้มุมปีหนึ่ง <laughs> เอานะท่อไทเทเนียม ไลเนอร์เขาไม่ต้องใส่หรอกรุ่นนี้ให้ให้ไปก็ถอดออกคือเก่านั่นแหละนะแก๊ปหลังอากานะคาร์บอน นะเดิมๆครับบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกามานะสวยงาม นะสิเมื่อบ้านปีใหม่เลยเด้อพี่น้อง อยู่จังหวัดไหนแน่รายงานแน่เออบ่เดี๋ยวเช็ค เอฟ ซี ก่อนว่าอยู่ไสกันแน่เดี๋ยวที่เบิ้งอยู่นี่หมู่เจ้าอยู่ไสกันแน่ที่เบิ้งอยู่นี่คอมเมนต์แน่กลับบ้านกลับซองบ่เออกลับบ้านกลับซองบ่จากปีแล้วไม่ได้กลับบ้านจากปีแล้ว นะเอากลับบ้านกลับซองนี่พี่น้องนี่เอารถไปเอารถไปขับนี่ไป นะ สวยๆ โอ้โห เก็บบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกามา ไอเสมรับประกันให้ครับ
ครับ
กับโปรโมชั่นฟรีดาว จัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาว จบที่ศูนย์บาท เอาไปเมื่อบ้านปีไหม เฮ้ย เป็นไง remap กล่องอุด อี จี อาร์ บอกแล้วมันไม่ธรรมดานะจ๊ะ นะ นี่เห็นไหมไม่ข้ามสองมอง อ่านี่หนึ่งสองอ่าบอกแล้ว
อืม
นะเดิมๆจ้ะ
คำหลายเถอะ
นะ
คำหลายอันเถอะ
อ่าค้ำก็ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลย
โอ้มีมีคำให้แล้ว
เออ มีค้ำให้แล้ว
อาด
นะแล้วก็ผู้ใดออกไปก็นะอาก็จะแถมค้ำให้พร้อม
อ่า
ค้ำไส้กับขวายาง <laughs> พวกรถมันแห้งกัดระวังลงกลางร่าง <laughs> ค้ำคอยพร้อม
ไอ้ก็ว่าแซแซงข่อยคักเนี่ยบ่แล้ว
เอาวะ จะสั้นเอาวะ <laughs> บ่เอาแล้วย่านบ่
บ่เอาญาติญาติ
เอาวิธีการจองครับ แอดไลน์หายเสมครับหน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เฮ็ดโปรฟรีดาวฟรีจองให้ นะออกรถศูนย์บาท ปีแรกผ่อนเจ็ดพันเก้าหลังนั้นผ่อนหมื่นนิดๆนะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปห้วยเลื่อนหมูแดงฮอดเงินช่วงนี้ก็มีลงมีรถมีล่าจะขายครับติดต่อหาอ้ายได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> รับซื้อรับขายรับปิดเลยไปฮอดหน้าบ้าน นึกถึงอ้ายครับ ไอ้เสมจัดให้ เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้อง แก้ว